สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหลังจากเมื่อเช้าเราได้รู้ถึงชนิดและราคาของอโกนิมานะคะวันนี้ตอนนี้นะคะก็ตรงนี้คือต้นดูดเงินต้นคาสุล่าต้นไม้สวรรค์เป็นชื่อเรียกของ ต้นไม้ต้นนี้นะคะวันนี้พี่นิดจะพาเพื่อนๆมาทราบถึงราคานะคะในแต่ละขนาดตัวนี้ก็เรียกร้องกันมาเยอะนะคะในเรื่องของราคาต้นคาสุล่าวันนี้มาดูกันนะคะ คาสุล่าก็จัดอยู่ในประเภทกุหลาบหินจัดอยู่ในประเภทซักคูเลนต์นะคะตัวนี้ถิ่นกำเนิดไม่ได้อยู่ที่บ้านเราถิ่นกำเนิดมาจากต่างประเทศนะคะ คาสุล่าจะชอบอากาศที่เย็นแต่ก็ให้มีความชื้นนะคะไม่เย็นแห้งไม่แห้งแบบแคคตัสนะคะแคคตัสจะแห้งๆนะคะจะไม่ชอบความชื้นนะคะแคคตัสแต่คาสุล่าต้องมีความชื้นให้เขานะคะ มาดูลักษณะใบนะคะใบ ของคาสุล่าวันนี้มี2แบบแบบใบใหญ่ ตัวนี้เป็นแบบลักษณะที่ใบใหญ่นะคะ และตัวนี้ก็คือจะใบเล็กนะคะ ก็แล้วแต่ว่า เพื่อนๆจะชอบแบบไหนบางคนชอบแบบเล็กๆบางคนก็จะชอบใหญ่ไปเลยนะคะมี2ลักษณะด้วยกันเป็นคนละ พันธุ์กันนะคะตัวนี้มีพันธุ์ใบใหญ่กับ พันธุ์ใบเล็กตัวนี้เป็นกระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้วตัวนี้จะอยู่ที่ราคา350 บาทนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา350 บาทจำหน่ายกันนะคะ ตัวนี้350นะคะ ก็ไซส์ประมาณนี้เลย6นิ้วที่หน้าร้านนะคะจำหน่ายกันอยู่ที่ราคา350 บาทเป็นไซส์นี้ นะคะก็โดยทั่วไปนะคะโดยทั่วๆไปก็จำหน่ายกันอยู่ในราคานี้ในตลาดนี้นะคะบางร้านอาจจะราคาที่สูงกว่านี้ก็อาจจะเป็นได้นะคะ ก็ถ้าเป็นชนิดแบบใบเล็กนะคะตัวนี้ ก็จะอยู่ที่300 บาทไซส์ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นกระถางดำก็อยู่ในกระถาง6นิ้วนั่นแหละค่ะตัวนี้น้องสาวเขาเอามาเปลี่ยนในกระถางดินเผานะคะอยู่ที่ราคา300 บาท ไซส์ขนาดรองลงมานะคะตัวนี้ อันนี้ก็จะอยู่ที่150 บาทนะคะ ประมาณนี้บางตัวพี่นิดก็ต้องรับไม้มาอีกทีนึงนะคะบาง อันนี้ก็คือไม้ที่รับมานะคะมาขายที่หน้าร้าน ราคาประมาณนี้ไซส์นี้นะคะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ3 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วครึ่งอยู่ที่150 บาทนะคะ อันนี้เป็นแบบใบเล็ก ประมาณนี้150 บาท ก็จะมีรุ่น ตัวนี้ก็คือจับเปลี่ยนกระถางดินเผา จากไซส์เล็ก เป็นไซส์ขนาดกลางๆ150 บาทและมีรุ่นจิ๋ว ถ้ารุ่นจิ๋วเป็นรุ่นนี้นะคะกระถาง2 นิ้วจะอยู่ที่50 บาทนะคะ50 บาทราคาส่งพ่อค้าแม่ค้าก็จะอยู่ที่35 บาทซื้อ10 กระถางขึ้นไปก็35 บาท ปลีกอยู่50 บาท เป็นราคาของต้นคาซูล่านะคะวันนี้ สำหรับต้นคาซูล่านะคะวิธีการขยายพันธุ์ในคลิปก่อนหน้านี้พี่นิดได้ทำให้เพื่อนๆได้ชมเอาไว้นะคะและตอนนี้ที่บ้านนะคะที่บ้านก็มีรากเริ่มมีแล้วในคลิปถัดไปจะไปอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าการชำใบต้นคาซูล่าอันนี้นะคะใบหลุดใบร่วงแบบนี้เราไม่ต้องไปทิ้งเอาไปปักชำไว้นะคะตามวิธีการที่ พี่นิดได้สอน ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้ทั้งส่วนยอดส่วนใบก็เริ่มมีรากแล้ว เดี๋ยวพี่นิดจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะวันนี้ก็มาทราบถึงเรื่องราคาในแต่ละขนาดนะคะและในแต่ละแบบนะคะก็มี2แบบด้วยกันสรุปนะคะมี2แบบด้วยกันแบบใบใหญ่และแบบ ใบเล็กนะคะชอบแบบไหนลักษณะไหนก็ หามองดูนะคะ มีตั้งแต่รุ่น2นิ้ว50 บาทรุ่นกลางๆก็จะอยู่ที่150 บาทประมาณนี้นะคะที่เห็นในรูปเรียกเป็นกระถางนะคะกระถาง3นิ้วครึ่งกระถาง6นิ้วประมาณนั้น เขาจะเรียกเป็นไซส์นะคะไซส์กระถาง ก็ได้ที่ราคาประมาณนี้เนาะวันนี้เป็นต้น คลาสซูล่าที่เพื่อนๆอยากทราบถึงเรื่องราคาโดยทั่วๆไปนะคะตามตลาด ถ้าในตลาดส่งก็จะราคาประมาณนี้แต่ถ้าเขานำออกไปขายต่อด้านนอกก็อาจจะราคาที่แพงกว่านี้อาจเป็นไปได้นะคะอันนี้ราคาโดยประมาณที่ตลาดกลางนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็พี่นิดก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะในเรื่องของราคา ต้นคาสุล่าส่วนรายละเอียดการขยายพันธุ์นะคะการดูแลก็อาจจะมีคลิปแยกสอนอยู่นะคะก็สำหรับวันนี้คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะนานาพันไม้บายนิตยาหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่พี่นิดนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ